คือด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นผู้ชายแล้วกิ๊กเป็นลูกสาวคนเล็กไม่คิดว่ากิ๊กจะมาต่อยอดธุรกิจเพราะว่าเป็นสาวออฟฟิศรายได้ต่อเดือนนะคะถ้าที่ผ่านมาที่กิ๊กออกมาบริหารงานเองอะค่ะก็จะ7หลักโต๊ะจีนของเราจะเปลี่ยนเป็น Delivery แล้วคนก็หากันเยอะมากเลยมันทำให้ในช่วงที่ปลายปีที่ปิดประเทศสมุทรสาครนะคะเราได้กระจายของออกไปพอโต๊ะจีน Delivery สวัสดีค่ะกิ๊กซี่ค่ะที่คำพรคงสบายนะคะเป็นทายาทรุ่นที่2ค่ะของครัวโต๊ะจีนสมศักดิ์โภชนาโพแจ้สมุทรสาครค่ะ กิ๊กและครอบครัวเนี่ยคลุกคลีอยู่กับวงการอาหารมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อเนี่ยก็ทำงานประจำแล้วก็มีอาชีพพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารส่วนคุณแม่เนี่ยก็ขายข้าวแกงค่ะขายส้มตำขายลูกชิ้นแล้วก็เปิดร้านข้าวแกงเล็กๆหน้าโรงเรียนเราเติบโตมากับการทำอาหารตั้งแต่เด็กๆเลย3คนพี่น้องนะคะแล้วกิ๊กก็เป็นลูกสาวคนเล็กของที่บ้านค่ะคุณพ่อเนี่ยทำงานประจำแล้วก็รายได้ไม่พอก็เลยไปทำพาร์ทไทม์การทำร้านอาหารทีนี้ทำอร่อยค่ะลูกค้าไปตามร้านอาหารก็บอกว่าใครทำอาหารเนี่ยคุณพ่อก็เลยเริ่มออกมาแนะนำตัวว่าเขาทำเองแล้วก็มีธุรกิจโต๊ะจีนไปกินอาหารร้านนั้นก็เลยชักชวนคุณพ่อมาทำโต๊ะจีนตั้งแต่ช่วงปี 2543 อะค่ะก็เลยอยู่กับวงการโต๊ะจีนมาประมาณ 5-6 ปี จนมาทำโต๊ะจีนเป็นของตัวเองในปี 2549 ตอนนี้ก็ 17 ปีแล้วถ้ารวมรุ่นกิ๊กนะคะแต่ว่ากิ๊กมาต่อยอดในช่วง 3 ปีที่มีโควิดช่วงกิ๊กอายุประมาณ 29 ไป 30 อะค่ะ เราเรียนจบแล้วเราก็ไปทำออฟฟิศก่อนไปเป็นลูกน้องเพื่อที่จะเรียนรู้ระบบการทำงานเป็นองค์กรกับบริษัทใหญ่ๆเนาะเพื่อที่วันนึงเนี่ยเรามีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการเราจะวางโครงสร้างบริษัทหรือว่าการปกครองลูกน้องแบบไหนในภาวะความเป็นผู้นำคือเรามองตัวเองว่าอนาคตเราจะต้องเป็นเจ้าของกิจการสักกิจการหนึ่งโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นเจ้าของโต๊ะจีนหรือเปล่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ได้มี ทีท่าว่าจะ ยกกิจการให้กับเราซึ่งเราเป็นลูกสาวคนเล็กอะกว่าจะมาถึงเราก็จะต้องผ่านพี่ชาย2คนก่อน โควิดอ่ะมันไม่น่าจะหายไปในวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เป็นการปิดประเทศแล้วก็เป็นทั่วโลกด้วยฉะนั้นกิ๊กต้องรีบปรับตัวให้ธุรกิจโต๊ะจีนของพ่อเนี่ยเดินต่อไปได้โดยการที่เราก็มาบอกคุณพ่อว่าเฮ้ยเราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบโต๊ะจีนแล้วนะพ่อก็ไม่เชื่อว่าจะทำยังไงกิ๊กก็เลยบอกว่าเราเปลี่ยนมาใส่กล่องไหมด้วยความที่ตอนนี้ มันเดินหน้าไม่ได้แล้วถ้าเราไม่โปรโมตตัวเองว่าเราเป็นโต๊ะจีนที่ใส่กล่องได้อะเราเดินต่อไปไม่ได้อะค่ะวันรุ่งขึ้นกิ๊กบอกเลยค่ะก็คือทำโซเชียลมีเดียผ่าน Facebook แฟนเพจคือเริ่มสร้างเพจตอนโควิดว่าโต๊ะจีนของเราจะปรับเป็นรูปแบบ Delivery แล้วก็สร้าง branding เป็นครัวโต๊ะจีนสมศักดิ์ โภชนา by ลูกสาวคนเล็กแล้วก็มี branding เป็นโลโก้ตัวกิ๊กเองเป็นเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงใส่แว่นแล้วก็มี character เป็นกิ๊กเลยมีความชอบแต่งตัวมีผูกโบแล้วก็ใส่แว่นตาหนาๆแล้วทีเนี้ยเพื่อนๆในโซเชียลเนี่ยคือเขาดีมากๆเขาก็ช่วยกันแชร์ว่าโต๊ะจีนของเราจะเปลี่ยนเป็น Delivery แล้วคนก็หากันเยอะมากเลยมันทำให้ช่วงนั้นนะคะในช่วงที่ปลายปีที่ปิดประเทศสมุทรสาครนะคะเราได้กระจายของออกไปพอโต๊ะจีน Delivery แต่ลูกค้าเนี่ยยังไม่รู้นะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่ามันจะไปได้หรอก็มีลูกค้าในช่วงนั้นที่เป็นนักวิจัยดีกว่าช่วยเราคอมเมนต์ช่วยพัฒนาจนธุรกิจโต๊ะจีน Delivery มาถึงทุกวันนี้ก็คือจากคอมเมนต์ลูกค้าทั้งหมด กิ๊กหารายได้เข้าที่บ้านเนี่ยต้องขอบอกว่าแค่โควิดแค่กิ๊กรับ Delivery วันเดียว 80,000 บาทซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะมี mindset มากเขาไม่เล่นโทรศัพท์มือถือแต่เขาก็น้องกิ๊กเนี่ยติดโทรศัพท์มือถือมากถ่ายทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทำกับข้าวก็ถ่ายคือไม่รู้มันจะถ่ายไปทำไมแต่กิ๊กก็บอกว่าก็กิ๊กจะถ่ายมันเป็นงานของกิ๊กสุดท้ายกิ๊กก็ทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่กิ๊กทำสิ่งที่กิ๊กสื่อสารโต๊ะจีนของเราไปสู่คนอื่นเนี่ยมันได้ผลจริงๆก็คือพิสูจน์ในช่วงโควิดเลยค่ะตั้งแต่ต้นจนถึงเริ่มเป็นนักวิจัยใน part วิจัยแล้วก็มีการ launch product ออกไปค่ะ ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆแล้วก็คนจัดงานใน part ที่ผ่านโควิดไปแล้วเนี่ยเขาใช้สเกลเล็กๆก็คือกินเลี้ยงภายในครอบครัวไม่อยากบอกใครเยอะแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่5โต๊ะค่ะกิ๊กทำงานเริ่มตั้งแต่หลัก10เลยแต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนโควิดที่คุณพ่อคุณแม่บริหารเนี่ยไม่มีหลัก10เลยจะขึ้นแบบ80 100 120แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะบริหารงานแบบสเกลใหญ่แต่จำนวนน้อยไงคะน้อยงานแต่กิ๊กเอาสเกลน้อยเนาะหลัก10แต่ว่าวิ่งแบบสูงสุด7งานต่อวันก็จะมี7ทีม แบรนด์กิ๊กเนี่ยเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ทำมาแบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว เรามีของดีอยู่แล้ว เป็นสมบัติล้ำค่าที่คุณพ่อคุณแม่สร้างมา ทีเนี้ยพอมารุ่นกิ๊กนะคะ กิ๊กจะต้องทำยังไงให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีของดีตรงนี้แล้วเดินมาหาเรา ฉะนั้นกิ๊กก็ใช้การตลาดแบบการใช้โซเชียลมีเดียเป็นโทรโข่งคือกิ๊กมีการสื่อสารกับลูกค้าโดยการทำคลิป การทำโปรไฟล์ในด้านโซเชียลมีเดียก็คือเริ่มจาก Facebook แฟนเพจ TikTok เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการสื่อสาร แต่ทีเนี้ยค่ะ การสื่อสารที่ออกไปเนี่ยกิ๊กไม่ได้ขายแค่โต๊ะจีนราคาเท่าไหร่ อาหารชั้นเป็นแบบไหน แต่กิ๊กให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพโต๊ะจีนของเราว่ากว่าจะมาเป็นอาชีพโต๊ะจีนเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กสำคัญมาก แล้วก็แต่ละตำแหน่งเนี่ยมีความสำคัญมาก กิ๊กจะสื่อสารเป็นไลฟ์สไตล์ให้คนได้เข้าถึง ส่วนใหญ่คือกิ๊กจะรับฟังคอมเมนต์ลูกค้า มีอะไรให้มาคอมเมนต์กับกิ๊กโดยตรงเลย กิ๊กก็เลยจะไปงานด้วยตัวเอง ไปดูแลงานเพื่อที่จะได้การพูดคุยกับลูกค้า ในการเอาคอมเมนต์นั้นๆนะคะมาพัฒนาต่อยอดต่อไป คุณพ่อกับกิ๊กเนี่ยไม่ได้สนิทกัน คือด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นผู้ชาย แล้วกิ๊กเป็นลูกสาวคนเล็ก ก็อาจจะไม่ได้บอกว่า ภาคภูมิใจในตัวกิ๊ก แต่ว่าเขาก็จะไปบอกคนอื่นว่าเขาดีใจที่ธุรกิจของเขายังอยู่ในเจน2คือเจนลูก แล้วลูกสาวก็พูดไว้ว่าจะอยู่ต่อไปต่อรุ่นลูกรุ่นหลานเขามีความภาคภูมิใจในตัวกิ๊ก แล้วก็ไม่คิดว่ากิ๊กจะมาต่อยอดธุรกิจ เพราะว่าเป็นสาวออฟฟิศซึ่งไม่ได้มีความคิดว่าจะมาต่อยอดได้เร็วขนาดนี้ เพราะเขาก็จะบอกว่าเขาจะไปทำงานออฟฟิศก่อนเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วเขาก็จะมา ซึ่งมันเร็วกว่าที่วางแผนไว้คือเด็กอายุ 29 เอง